แต่แล้ววันนี้นะครับดวงไฮเฮงดวงไฮปังด้วยไพ่พรหมญาณฟังนี้นะครับ อาจารย์จะมีไพ่เลือกอยู่มาสามชุดนะครับระหว่างชุดที่หนึ่งครับ แล้วก็ที่สองนะครับแล้วก็ที่สามนะครับจะเลือกไพ่ชุดไหนดีครับหนึ่งสองหรือสามดีครับติ๊กตอกติ๊กตอกติ๊กตอก พอเสร็จแล้วก็เลือกไพ่ได้เลยนะครับสำหรับดวงชะตาประจำวันนี้นะครับผมคนที่เลือกไพ่ที่หนึ่งนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับดวงก็มีอะไรที่ปังโคตรมากสุดอยู่เหมือนกันนะครับขอให้คุณขยันหน่อยครับ มีความเป็นผู้นำนิดนึงแล้วก็ซื่อสัตย์ต่อเป้าหมายจริงของคุณหน่อยและดูคุณที่ปังแบบมากพอตัวเช่นเดียวกันจ้า มาที่ดวงชะตานะประจำวันนี้ของคนที่เลือกที่สองนะครับเป็นยังไงกันบ้างครับดวงก็ มีอะไรที่ปังมากพอตัวสุดๆเหมือนกันนะครับขอให้คุณ มีความครีเอทีฟนิดนึงอารมณ์ศิลปินหน่อย ขยันนิดนึงแล้วภาพลักษณ์ดีหน่อยแล้วทุกคนยิ้มแบบมากสุดๆเช่นเดียวกันจ้า มาที่ดวงตานะประจำวันนี้ของคนที่เรียกไพ่สามมานะครับเป็นยังไงกันบ้างครับดวงก็ มีอะไรที่ปังโคตรมากสุดๆไปเลยจ้าขอเพียงแค่คุณ คิดดีทำดีพูดหน่อยดีคิดดีทำดีพูดดีหน่อย มีจิตใจเป็นผู้ให้นิดหนึ่ง วางแผนเป้าหมายให้เป็นหน่อยแล้วดวงคุณจะปังแบบโคตรมากสุดๆไปเลยจ้า ก็ข้อมูลก็จะมีประมาณนี้นะครับแต่ถ้าอาจารย์จะตีดวงไพ่นะครับระหว่าง ชุดที่หนึ่ง สอง สามไอ้หนึ่งไอ้หนึ่งสุดนะครับจะขออนุญาตตีไปที่ดวงไพ่ที่สามเด่นสุดนะครับว่าใจเพิ่มเพิ่มเปอร์เซ็นต์ดีมีเยอะกว่าชุดอื่นนะครับ ก็ประมาณนี้แล้วกันนะครับและถ้าใครชอบคลิปนี้นะครับก็หยุดใจนะครับกดแชร์กดคอมเมนต์กดรายการโปรดกดเปย์ของขวัญอาจารย์ได้ครับและใครยังไม่กดติดตามช่องอาจารย์ก็รบกวนกดติดตามช่องอาจารย์สักนิดนึงแล้วกันนะครับทุกคนก็ประมาณนี้ครับเดี๋ยวลาครับผมอาจารย์จีรพัชน์หมอนี่ สวัสดีครับ